สวัสดีตอนเช้าครับ ดูบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับ บรรยากาศปะนะ Good morning teacher. Farmers from this. Okay, good. Put it up. You're free, you're free. From you're free. ครับผม สวัสดียามเช้าครับ คนเมฆก็มีอยู่นะครับ ฝั่งนี้มีนะ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ครับผม แปลงแพงกุล่านะครับ แปลงมีแปลงหญ้า เรียกแต่แพงเอาเองครับ กับต้นดูนะครับ ประดู่ ประดู่พันปี ธรรมชาติสวยงามแห่งท้องทุ่งนะครับ โคราชครับ ที่นี่โคราช ที่นี่บ้านหนองไม้ไต่ รหัสไปรษณีย์สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์นะครับ เลี้ยงวัวคือเก่านะครับ กดปกินตู้นะครับปกินตู้ ไรโนสฟราม From zero three. คุยคอนเทนต์นะครับ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสครับ ครับผม ฝั่งนี้ก้อนเมฆอยู่กลางครับ ซ้ายขวาไม่มีนะครับ หรือยังไม่มีนะครับ ดูรอบข้างทิศทางเลยนะครับ ไปดูงัวครับ ไปเลี้ยงงัวมัน ครับครับ This flow, this flow. Frontier, frontier. Yeah.
Musician. ยึดเครายึดเครา yes เลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัว ชมนะครับผม ปลาโยคะครับ ปลูกเองครับไปดูล็อกในครับ พักไว้นะครับ พักหญ้าไว้ให้มันกินถ้าปล่อยมันกินมันหมดเร็วครับผม หมดเร็วเกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวจะโตนะครับ มันก็เยอะอยู่นะ ครับสวนผักครับ จริงๆก็ปลูกหญ้ามันไปตามธรรมชาติหมดแล้ว พักไว้ให้มันกินครับ ถ้าฝนตกเรื่อยๆมันก็จะงามอยู่ แต่ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่ตกเลยนะครับ พี่น้องครับ จะมาเข้าสวนพักไปก่อนครับ กินคู่กันกินฟางกินหญ้าเนี่ยก็ อ้วนนะครับ จะดูดีตลอดเลยนะครับ กินฟางกินหญ้า ครับผม ฝั่งเนินครับฝั่งเนิน ดอนหันแอนเจลิสครับ ปลูกก็ปลูกอยู่แต่มันไปตามธรรมชาติหมดแล้ว รถอิชริต พักหญ้าไว้นะครับ ไม่งั้นกินหมดเลี้ยแต่โตนะครับ ถ้าฝนตกเรื่อยๆมันก็จะงาม ที่ปลูกไว้ไปหมดเลย ไปหมดแล้วพี่น้อง ครับผมคุยคอนเทนต์ครับ บ้านหนองเม็ดไตรหัสไปรษณีย์สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ครับ ส่งพัสดุทั่วโลกนะครับผม สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ไปรษณีย์นะครับ ถ้าจะส่งอะไรก็ สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ครับ แล้วก็โอนครับโอน Money Gezer โอนเข้าบัญชีก็โอเคนะครับอย่าโอนผิดนะ โอนผิดซ้ำซุ่มได้รับถือเลขเนี่ย คุยคอนเทนต์ไปสินะครับ บันเทิงเท่านั้นนะครับ เลี้ยงงัวครับประจำวันจำมือจำดี ต้องระวังนะครับ บางครั้งมันก็ดุนะ มันดุมันดุนะครับ ครับผม อยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ครับเลี้ยงงัวครับ ครับผม เขียกปันน้องไม่ตายโคราชครับ เช็คนะครับเช็คเช็คไม่กินหมูที่เขาไปตักให้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจกด เมนเคด้วยนะครับ เขาเรียกว่าคนทันสมัยนะครับ กดถูกใจแชร์เม่นเม่นแชร์นะครับ มีหลายหัวข้อนะครับ ลองใช้ดูนะครับ คนยังไม่เคยใช้นะครับ ถูกใจคอมเมนต์ เคครับ ภาษาอังกฤษคอมเมนต์สตรีทลองใช้ดูนะครับ ถูกใจคอมเมนต์แชร์นะครับ ก็มีพอเพียงอยู่งัวไม่เยอะ แต่ก่อนยี่สิบสามสิบแป๊บเดียวเกลี้ยงครับ แบ่งไม่ ก็เลยญาติเลย ทันอยู่ ทันกิน ถ้ายี่สิบขึ้นเกลี้ยงเลย เหลือแต่โตเหลือแต่โตนะครับ ขนาดโตยังไม่เหลือเลย มันแซะกินหมดแล้วครับ ก็ ก็นี่ยาทันอยู่นะครับ แต่มันเยอะมันก็ไม่ทันนะมันกินทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ โปรดระวังด้วยนะครับบางครั้งมันก็ดุดุ วิ่งเวลามันวิ่งไม่รู้เรื่องนะครับ เราก็หลบปุ๊บออกเลย ไม่งั้นก็หงายท้องแน่นอนนะครับ โดนชน ครับผม มันก็ได้แล้วครับมาถ่ายคลิป ก็ย่อยทยอยมาแล้ว ครับ วิวท้องทุ่งด้วยนะครับ ครับมันก็ต้องย่อยมดอยู่ขามาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ เดือนหกเจ็ดแล้วนะครับ ข้าวกำลังงามครับ มดจังตัวนั้นครับตัวตึงตัวที่สองนะครับ มดลูกเดียวนะครับ ดูกันเรื่อยๆครับ แฝดคนละฝาครับ แต่เช้าอยู่นะครับ แฝดคนละฝาครับ สวัสดีครับ ประมาณนี้แหละครับ ไปแล้วครับ